สถานีวิทยุแห่งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ร่วมกับ รายการเปิดประตูสู่มหาวิทยาลัย เสนอ
เปิดประตูสัญจรตลอดสกูลทัวร์ สวัสดีครับวันนี้รายการเปิดประตูสู่มหาวิทยาลัยนะครับนำภาพบรรยากาศกิจกรรมเปิดประตูสัญจรตลอดสกูลทัวร์มาให้น้องๆได้ชมกันแบบบรรยากาศรวมมิตรรวมมิตรครับ เริ่มด้วยที่แรกนะครับโรงเรียนสุรศักดิ์มนตรีบรรยากาศเป็นยังไงไปติดตามชมกันครับ
วันนี้วันดีที่
จะนึกถึงสมัยก่อนคนเรียนติดเทปอะ สาม สามปี หกเทอมอ่ะเป็นคำตอบที่
และนี่ก็คือความรู้สึกเล็กๆน้อยๆนะฮะจากน้องหนูแหวนโรงเรียนสุรศักดิ์มนตรีแม่ความคิดเขาใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ
สวัสดีครับ เดี๋ยวพี่ขอถามบรรยากาศนิดหนึ่งว่าวันนี้เราได้มาชมโครงการนี้แล้วในส่วนร่วมนี้น้องหนูแหวนได้อะไรจากโครงการนี้บ้างครับ
ก็ได้รู้ว่าระบบใหม่ที่แบบ admit กับ entrance เนี่ยมันต่างกันยังไง แล้วเราต้องเตรียมตัวยังไงบ้าง
เอาเดินทางกันไปต่อนะครับที่โรงเรียนสายปัญญาในพระบรมราชินูปถัมภ์โอ้โหโรงเรียนนี้หญิงล้วนทีเดียวนะฮะแต่ว่าจะสวยสู้โรงเรียนอื่นเขาได้หรือเปล่าต้องไปติดตามชมกันต่อครับ
คือเกรดเฉลี่ยรวมของแต่ละภาคเรียน จี แพคคือเกรดเฉลี่ยรวมของหกภาคเรียน ตอนแรกว่าจะให้ทั้งอัน เอาไปอันเดียวพอยังไม่ถูก
ดูสิน้องคนนี้นะครับทุ่มเทจริงๆเลยแหมแทบล้มหน้าทิ่มกันเลยทีเดียวนะครับ
ก็ G G P A คือภาคเรียนภาคเรียนเดียว แล้วก็ มองเพื่อนทำไม G P A คือรวมภาคเรียนค่ะเดี๋ยวกลัวว่าเรียกผิดอะไร โอเค จี พี เอ คือภาคเรียนแค่ภาคเรียนเดียว จี แพค คือทุกภาคเรียน สุดยอดมาก
ภาพบรรยากาศอีกโรงเรียนหนึ่งนะครับโรงเรียนบางมดวิทยาศรีสุขวาจวนอุปถัมภ์แหมโรงเรียนนี้ที่เขาบอกว่ามีส้มเยอะๆใช่ปะส้มบางมดอ้อไม่ใช่แล้วมาเริ่มต้นนะครับเรียกน้ำย่อยกันด้วยเกมแข่งกันกากแหมแต่ละคนออกท่าทางน่ากลัวมากกว่าขำนะเนี่ย และไม่ใช่ว่าเรานะครับจะเดินทางอยู่แค่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลเท่านั้นเรายังเดินทางไปต่างจังหวัดด้วยและที่นี่ก็คือโรงเรียนกาญจนานุเคราะห์จังหวัดกาญจนบุรีครับ มาถึงน้องๆเขาก็โชว์เต้นกันเลยนะฮะกับทีมงานของเราพี่เมย์นั่นเองโอ้โหสองคนนี้ไซส์พอๆกันเลยทีเดียวเต้นกันเข้าไปโยกย้ายกันเข้าไปแหมทำไปได้นะครับเนี่ย และเพื่อเป็นการสอนน้องให้รู้จักวิธีการเต้นที่ถูกต้องนะครับพี่เมย์เลยออกสเต็ปโชว์เดี่ยวกันเลยกับเพลงที่ใครหลายๆคนชื่นชอบลีลานี่เลิศจริงๆเลยนะฮะแต่สังขารดูว่าจะขัดแย้งกันมากเลยทีเดียว โรงเรียนสตรีวัดอัปสรสวรรค์ครับ แม้มาถึงโรงเรียนนะครับก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงกันเลยเริ่มต้นด้วยการเล่นเกมเรียกน้ำย่อยกันก่อน กติกาของเกมก็ง่ายๆเลยนะครับให้น้องๆรวบรวมสิ่งของที่มีอะไรก็ได้มารวมกันให้มากที่สุดแต่มีข้อแม้อยู่อย่างเดียวนะครับว่าของเหล่านั้นต้องเป็นสีชมพูเท่านั้นทำไมต้องเป็นสีชมพูนะเพราะว่าเรามาจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยคลื่นวิทยุจุฬาของเราก็มีสีชมพูเป็นสีสัญลักษณ์นั่นเอง แม้แต่ละคนนี้วิญญาณแม่ค้าเข้าสิงเลยทีเดียวนะฮะแหมขนกันออกมามีเท่าไหร่ออกมาเลยออกมาเลย และก็มาถึงโรงเรียนสุดท้ายที่เก็บภาพบรรยากาศมาให้ได้ชมกันนะครับก็คือโรงเรียนราชินีบนนั่นเองครับที่นี่ต้องบอกว่าต้องเรียบร้อยนิดนึงนะครับเพราะว่าเป็นแหล่งกำเนิดของพจมานในบ้านทรายทองนั่นเองแม้ก็เล่นถักเปียกันทั้งโรงเรียนแบบนี้นะฮะชายกลางเข้ามาได้ถึงกับงงเลยทีเดียวนะครับเนี่ยชมบรรยากาศของโรงเรียนแล้วนะครับไปฟังความรู้สึกนะครับจากพจมานตัวจริงกันดูครับว่าความรู้สึกของเขาเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ ชื่อจุฑามาศอาภรณ์พัฒนาค่ะ อยู่แผนวิทย์วิทย์คณิตโรงเรียนราชินีบนค่ะ วันนี้ได้มาฟังพี่นัทพูดแล้วก็ให้ความรู้นะคะ ก็รู้สึกประทับใจมาก แล้วก็รู้สึกมีความมั่นใจมากยิ่งขึ้นนะคะ แถมยังถูกช่างอีกยิ่งสร้างความมั่นใจเข้าไปใหญ่เลยนะคะ
เดินทางมาช่วงสุดท้ายของรายการแล้วนะครับยังไงต้องขอตัวกลับก่อนแล้วครั้งหน้านะครับเราจะไปตะลอนสกุลทัวร์กันที่โรงเรียนอะไรต้องติดตามชมกันให้ได้นะครับ